สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นายพิวัฒน์ครับผมสำหรับ อี พี นี้เราจะมาเล่นกีฬาทางน้ำกันนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าไม่มีใครรู้จักแน่นอนครับเพราะว่าผมคิดขึ้นเอง <laughs> และเราจะมาตามหาผู้แพ้นะครับสำหรับผู้แพ้เราก็มีบทลงโทษให้เดี๋ยวไปดูกันสิว่ามันจะเป็นยังไงตามดูกันครับ
ขอแบบ
น้ำลายไหลเลย
คำเยอะๆดิ โคตรเค็มเลย
ไม่เอาไม่กิน
กินกินกินโชว์โชว์กล้องหน่อยกินโชว์กล้องหน่อย
หนึ่งสองสาม
เป็นไงทำเองกินเองภูมิใจไหม
เฮ้ยเปิด channel สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นายพิวัฒน์
ยินดีต้อนรับ สู่ช่อง นายพีวัฒน์
โอเคครับสำหรับวันนี้เราจะพามาเล่นกีฬาทางน้ำนะครับผมนี่หลานผมชื่อ
วาวะ
ได้ข่าวว่า เอฟ ซี เยอะมากครับมีคนถามหายายาเยอะมากครับอยากให้หวาหวามาออกช่องบ่อยๆใช่ไหม
วาวะค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวนะหลอจะพายายามาเล่นกีฬาทางน้ำอ่ะถ้าถามว่ากีฬาทางน้ำนี่รู้จักอะไรบ้าง
คืออะไรอะ
อย่างเช่นไปทะเลอ่ะเจออะไรที่เล่นบนน้ำ
บานาน่าโบ๊ท
อ่าฮะ
ห่วงยาง
อ่าฮะ
จิงโจ้น้ำ
อ่าจิงโจ้น้ำรู้จักคือยังไง
กระโดดกระโดดเหมือนจิงโจ้ค่ะแล้วก็กระโดดในน้ำ
โอเคแล้วมันก็จะมีเพิ่มเติมมากีฬาทางน้ำก็จะเป็นเจ็ตสกีเรือคายักอะไรต่างๆนานาที่เขาแข่งตามโอลิมปิกหรือซีเกมต่างๆนานาที่เล่นบนน้ำด้วยนะสำหรับวันนี้เราจะพามาเล่นกีฬาทางน้ำชนิดหนึ่งที่ไม่มีใครเล่นแล้วก็ไม่มีใครเคยได้ยินด้วยอยากรู้ไหมว่าคืออะไร
ไม่ค่ะ
อ้าวจบครับปิด
อยากรู้ค่ะอยากรู้เย้เราจะไปรู้กันนะคะ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาแข่งขันเป็นกีฬาที่น่าหลอคิดขึ้นก็คือว่ายน้ำแข่งกันโดยใช้ทุ่น ว่าน่าตื่นเต้นปะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมจะท้าหวาๆนะครับผมโดยการเอาทุ่นลอยน้ำเนี่ยมาลอยน้ำแล้วเราก็อยู่กับทุ่นแล้วก็ว่ายน้ำแข่งกันโดยเราจะจำลองสนามเป็นเหมือนเจ็ตสกีโดยจะมีทุ่นต่างๆครับผมที่วางไว้ตั้งแต่เช้าแล้วที่เราวางไว้อ่ะโอเคเดี๋ยวไปฟังกติกากันครับผมไป
ครับผมสำหรับกติกาก็ง่ายแสนง่ายครับผมโดยให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับผมอยู่บนทุ่นแล้วก็ว่ายน้ำตามจุดต่างๆที่เราได้เตรียมไว้เลยนะครับโดยเริ่มจากสะพานนะครับผมไปยังจุดที่หนึ่งครับผมแล้วก็ทำการวนหนึ่งรอบครับผมแล้วก็ไปยังจุดที่สองซึ่งจะมีทุ่นที่สองที่สามอยู่นะครับผมเราจะทำการอ้อมระหว่างทุ่นสองอันนี้นะครับผมแล้วก็ไปยังจุดที่สามครับทำการอ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดิ่งตรงเข้าสู่เส้นชัยเลยครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สำหรับผู้แข่งขันคนแรกได้แก่วาวา
มาเลยมาเลยและคนที่สองได้แก่เจ้าของช่องคือนายอภิวัฒน์
เดี๋ยวเจอกันครับผม
ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเอาแชมป์นะคะ แน่นอนค่ะยังไงเราก็ต้องชนะเจ้าของช่องแน่นอนนะคะ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยค่ะ
โอเคไปประจำทุ่นกันครับผมไปวู้ เวลาเราจะลงน้ำแต่ละครั้งนะครับขอบอกไว้ก่อนว่าการ safety นี้เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยครับเนื่องจากผมนี่ว่ายน้ำเป็นนะแต่ เป็นไปได้ก็ต้องใส่ชูชีพนะเนื่องจากเรามีแค่อันเดียวเดี๋ยวเราจะให้หลานใส่นะโอเคถ้าแพ้ต้องมีบทลงโทษนะวันนี้นะจำได้ใช่ไหมว่าต้องวนทุ่นยังไง
วนอันนี้หนึ่งรอบ
อ่าแล้วก็เฉียงไปนู่น
Ten nine eight seven
โอ้ยตื่นเต้นแล้วอ่ะ
six five
วนไปทางไหนทางขวาเหรอ
four
วนไหม
three two one ปัง ปัง
วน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 
เฮ้ยเอาด้วยดิ ฉันขึ้นไม่ได้
วนแล้ววนทุ่นแล้ว เฮ้ยฝั่งนู้นขี้โกงว่ะ
ว้าวเขาขึ้นไม่ได้นะ
ไปแล้ว โอ้โห แม่งมันยากว่ะ
เฮ้ยเราจะไม่ยอมแพ้
ไปแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เรานำแล้ว เข้าเส้นชัยแล้วครับ เย้ ฮู้เข้าเส้นชัยแล้ว
ชิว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 
เฮ้ยเร็วจังอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งก่อนฮะ
ช่วยด้วย ฉันขึ้น ไม่ได้แล้ว
สอบถามผู้ที่เข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกนะคะ ตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เอาตามจริงนะตอนแรกคิดว่ามันจะง่ายกว่านี้เยอะด้วยความที่ทุ่นมันเป็นแบบนี้แล้วมันสมดุลยากมากเลยอะทำให้ต้องเกรงอย่างในสรีระทั้งหมดอะก็คือทำให้เหนื่อยมากตอนนี้แต่อย่ามันขี้โกงมันมันมาโดยไม่มีทุ่นอะดู
ก็มันขึ้นไม่ได้อะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่สองหรือได้ที่หนึ่ง
ได้ที่สองค่ะ
เราก็แพ้นะคะต้องดูลงบทลงโทษที่โหดเหี้ยมอำมหิตนะคะเพราะว่าเขาคิดบทลงโทษนะคะอาจจะแบบว่าน่าจะอยากจะแก้แค้นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เลยคิดบทลงโทษแบบแบบ
ขอให้จัดหนักจัดเต็มกับบทลงโทษนะคะ
สู้ๆนะมาให้ถึงนี่
โอเคครับตอนนี้เราได้ผู้แพ้แล้วครับซึ่งได้แก่ร้านของผมนั่นเองกฎของคนแพ้ผมคิดไว้แล้วคิดได้เมื่อกี้เลยก็คือเดี๋ยวต้องรับใช้ผมประมาณหนึ่งชั่วโมงนะโอเคไหม เฮ้ยไม่ไม่ไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราสั่งงานเลยดีกว่าหลังจากนี้นะหรอจะไปสูบเรือยางเดี๋ยวอย่าไปตำส้มตำให้นะหรอเราเอามาเสิร์ฟนะหรอตรงนี้เอาเป็นตำไทยหนึ่งตำปูปลาร้าหนึ่งไป ทุกคนเจอกันยืมได้
ไปกัน
เฮ้ย
เดี๋ยวลองจัดเลยนะคะเราจะไปตำส้มตำมันก็จะมาแบบตำแบบแกล้งๆนะคะแบบเผ็ดๆแบบแซ่บๆนัวๆเค็มๆไปกันเลยค่ะค่ะอันดับแรกนะคะเราก็ตำพริกกับกระเทียม เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่เป็นผงนัว เราจะใส่ไป ประมาณ นี้พอ
โอเคครับระหว่างที่เราปล่อยให้เขาไปตำส้มตำครับเดี๋ยวเรามาเตรียมอ่างจากุชี่ไม่ใช่ดิอ่างเป็นอ่างอาบน้ำเด็กๆนะครับผมเป็นอ่างเล็กๆเอาไปลงเล่นในน้ำเดี๋ยวไปดูว่ามันจะเป็นยังไงครับ ถามก่อนมาอร่อยจริงๆใช่ไหม
อะไรจริงจริง
อืมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวให้เราลงเรือก่อน
นี่นะคะตากล้องของเราสวยมากเลย
เราจะมาชิมส้มตำฝีมือหยากันอ่ะถืออันนี้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
กับบรรยากาศกลางน้ำ
เดี๋ยวจะชิมตัวนี้ก่อนอันนี้ตำอะไรตำไทยปะ
ใช่ตำไทย
อ้าว
อืม อะไร จะเผ็ดไปไหนวะ
จริง
อ่ะอันนี้อะไร
อันนี้นะคะก็ตำปูปลาร้า
ปูปลาร้า อันนี้ตำปูปลาร้าครับผม ขอแบบ
น้ำลายไหลเลย
คำเยอะๆดิ
น้ำมาด้วย น้ำมาด้วย
เรากินคือแบบน่าอร่อยมาก
อันนี้ไง
อร่อยใช่ไหม
โคตรเต็มเลย อ่ะ บทลงโทษครับกินอันนี้ให้หมดมาเดี๋ยวเรากินอันนี้เอง กินให้หมด
ไม่ไม่บ้าเหรอ ไม่เอาไม่กิน
กินกินกินโชว์โชว์กล้องหน่อยกินโชว์กล้องหน่อยขอแบบคำเน้น
แค่นี้ไหม
ๆดูหน่อยไหนกินอันนี้อร่อยมากตำไทย ขอแบบพริกเยอะๆแบบ
โอ้น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
มานะคะทุกคน
เยอะๆเอาอีก เอา
อยากกินอ่ะ
มากินไหมเนี่ยคำเนี้ย
อืม
เยอะเยอะกว่านี้อีก
<laughs>
ตักให้ตักให้
ไม่เอาพริกนะ
นี่นี่นี่ใส่ถั่วด้วยใส่น้ำเยอะๆน้ำอร่อยนี่นี่ เอา อย่าเอาน้ำออกทำไม กินโชว์กล้องดิ
ไม่ มันก็น่ากินนะแต่แบบ
กิน
หนึ่ง
หลวงหกเร็ว
หนึ่งเอาน้ำมันออกนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม
เป็นไงทำเองกินเองภูมิใจไหม โอเค ปิดปิดปิด
เทได้
โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละพอหอมปากหอมคอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำอาหารกินบนนี้นะเนาะ
อืม
เท่ดีอ่ะเออโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบาย
เฮ้ย ไปละ ไม่ไหวละ
ไปไหน
ตรงนั้น
อร่อยวะอันนี้อร่อยจริง
ติดใจฝีมือหลานนะคะ
เผ็ด
อืม เอาให้ตากล้องกินด้วย
ขอบคุณนะที่เหลือเผื่อกูเนี่ย